สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ นี่นะคะเราจะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆกันนะคะ นี่คือแผนผังสาระการเรียนรู้นะคะ ในบทเรียนนี้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ หน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการบวกจำนวนนับ2จำนวน ที่ผลบวกไม่เกิน9นะคะ การบวกจำนวนนับ2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน9ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะ แบ่งเป็นใหญ่ๆนะคะ คือ 1. การบวกจำนวนนับ2จำนวนที่มีผลบวก คำตอบนั่นเองนะคะ ผลบวกไม่เกิน9ซึ่งในนี้ก็จะแยกเป็น3หน่วยการ3เนื้อหาย่อยนะคะ คือ อย่างแรกเราต้องรู้ความหมายของการบวกก่อนนะคะ อะไรคือการบวกและการใช้เครื่องหมายบวก และการบวกที่มีผลไม่เกิน9นั่นเองนะคะ 2. เราต้องรู้จักการ บวกของ0กับการบวกค่ะ จำนวน0กับการบวกจะเป็นอย่างไร 3. การสลับที่ของการบวกจำนวนนับ2จำนวนค่ะ และเมื่อเราเรียนรู้เรื่องการบวก2จำนวนนะคะ ที่ผลไม่เกิน9แล้วเราก็จะมารู้เรื่องโจทย์ปัญหานะคะ การเรียนรู้โจทย์ปัญหาในการบวกด้วยนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เราจะเรียนทั้งหมดเท่านี้ค่ะ ได้นะคะ อยู่ในตัวชี้วัดนะคะ แสดงวิธีหาคำตอบจากโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกิน100และ0ค่ะ หรือตัวชี้วัดที่ค 1.1 ป 1/1 อีกป 1/5 นะคะ นี่คือตัวเรียกชื่อตัวชี้วัดนะคะ ซึ่งเรียนจบแล้วเราจะต้องทำข้อนี้ให้ได้นะคะ ต้องบรรลุจุดประสงค์วัตถุประสงค์ตัวนี้นะคะ ชื่อหน่วยการเรียนรู้นะคะ คือหน่วยการเรียนรู้ที่2การบวกจำนวนนับ2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน9นะคะ การบวกจำนวนนับ2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน9เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยค่ะ เรามาเรียนเรื่องการบวกจำนวนนับ2จำนวนที่ผลบวกไม่เกิน9โดยวันนี้เราจะมาเรียนรู้ความหมายของการบวกและการใช้เครื่องหมายในการบวกที่มีผลไม่เกิน9นะคะ ในตัวอย่าง เขายกตัวอย่างว่าเด็กหญิงส้มโอใส่เสื้อสีส้มเนี่ยนะ เด็กหญิงส้มโอมีลูกโป่ง3ลูก แล้วฟ้าใสให้อีก1ลูกนะลูก ฟ้าใสให้อีก1ลูก ส้มโอมีลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูก นะคะ ส้มโอมีลูกโป่งเดิมมี3ลูก ฟ้าใสให้สีฟ้ามาอีก1ลูก ส้มโอมีลูกโป่งทั้งหมดกี่ลูก วิธีการคิด นะคะการบวกมีวิธีการนับลูกโป่ง2แบบวิธีที่1นับจำนวนลูกโป่งทั้งหมดเลยค่ะ1 2 3 4ส้มโอก็มีลูกโป่งทั้งหมด4ลูก นะคะโดยนับรวมเลยไม่ว่าจะเป็นของส้มโอหรือของฟ้าใส ก็นับตั้งแต่1 2 3แล้วก็4นะคะ1 2 3แล้วก็4ผลก็คือส้มโอมีลูกโป่งทั้งหมด4ลูก นะคะนับเสร็จแล้วรู้ผลละว่ามีทั้งหมด4ลูกนี่คือวิธีที่1นะคะ เห็นไหมคะนับทีละ นับรวมเลย ไล่ไปทีละ1 2 3 4นะคะจนถึงลูกสุดท้าย มาดูวิธีที่2วิธีที่2เขาบอกนับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งค่ะ นับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่ง อันแรกเลย เดี๋ยวขอให้มันขึ้นให้ครบหรอกก่อนละกัน เขาบอกว่าอันแรกนะนับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะเช่นนับต่อจากจำนวน3รู้เราในโจทย์เรารู้อยู่แล้วนะคะว่าส้มโอมี3ลูกใช่ไหมมีลูกโป่งอยู่3ลูกนับต่อเลยค่ะ3แล้วก็4รู้แล้วอยู่แล้วว่าส้มโอมีอยู่3ลูกเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลา นับ1 2 3ค่ะเราก็เอาจำนวนลูกโป่งของส้มโอ นะคะ ไว้ในใจ เอา3ไว้ในใจนะคะชูขึ้นมา1นิ้วนับต่อจาก3ก็เป็น4นั่นเองนะคะ หรือจะนับต่อจาก1ไปอีก3จำนวนก็ได้เพราะเมื่อกี้ บอกว่าฟ้าใสให้มา1ลูกใช่ไหมคะ และส้มโอมี3ลูกเราอาจจะเอา1ไว้ในใจ ชูขึ้นมา3นิ้ว1แล้วก็2 3 4นับต่อจาก1ก็ได้4เหมือนกันนะคะไม่ว่าจะนับต่อจากจำนวนไหนก็ส้มโอก็จะมีลูกโป่ง4ลูกนักเรียนจะสังเกตว่าจาก2วิธีนั้น ไม่ว่าจะเป็นนับรวมทั้งหมดหรือนับต่อจากเลขใดเลขหนึ่งจำนวนใดจำนวนหนึ่งนั้นคำตอบมันก็จะเท่ากันค่ะมันใช้ได้ทั้ง2วิธี แต่ครูจะแนะนำวิธีที่2มันเป็นวิธีที่ค่อนข้างไวรวดเร็วในการนับนะคะคือนับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งแล้วก็แนะนำเพิ่มว่าการนับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งนั้นครู จะชอบนับต่อจากจำนวนที่มากนะคะ ที่มาก เช่นนับต่อจาก3นะคะจาก3ก็เป็น4ชูขึ้นมา1นิ้วเป็น4มันนับง่ายค่ะ3บวก4เอา3ไว้ในใจชูขึ้นมา1นิ้วเป็น3แล้วก็4นะคะ มาดูอีกสักตัว นะคะ ดูความหมายของการบวกก่อน ความหมายของการบวกนะคะเมื่อกี้เราลองดูแล้วนะตัวอย่างที่ให้มาการบวกนักเรียนจะสังเกตว่าการบวกคือการนับจำนวนสิ่งต่างๆทั้งหมด ตั้งแต่2กลุ่มขึ้นไปนะคะตั้งแต่2กลุ่มขึ้นไป การบวกคือการนับจำนวนสิ่งต่างๆทั้งหมดตั้งแต่2กลุ่มขึ้นไปเช่นเนี่ย มะม่วงส้ม2ผลกับแอปเปิ้ล3ผล เราเอามานับรวมกันนับผลไม้รวมกันก็จะได้5ผล นะคะเนี่ยคือการบวกการบวกคือเอานำ2จำนวนนะคะ2กลุ่มสิ่งของจำนวนนับสิ่งต่างๆ2กลุ่มขึ้นไปเอามารวมกันเอามานับรวมกันเขาเรียกว่าการ บวกค่ะการนับอย่างนี้เขาเรียกว่าการบวกเอามานับรวมกันนะคะไม่ว่าจะกี่กลุ่มแล้วกัน2กลุ่มขึ้นไป2 3 4ถ้าเกิดเรานับสิ่งของเอามารวมกันนะคะนำมารวมกันและนับรวมกันเนี่ยเขาเรียกว่าการบวกนะคะจำนวนที่ได้อย่างจำนวน5นะคะจำนวนที่ได้เนี่ยจากการบวกเขาเรียกว่าผลบวก จำนวนที่ได้จากการบวกนะคะเขาเรียกว่าผลบวก อย่างในตัวอย่างเนี่ย2และ3เป็นจำนวนที่นับนำมาบวกกันเอา2กับ3นำมาบวกกันได้5 5ก็เป็นผลบวกนะคะ5ก็เป็นผลบวก เรามาช่วยกันทำ โจทย์ง่ายๆทำหาผลบวกง่ายๆกันนะคะ มีนักเรียนในห้องนี้ เป็นเด็กชาย5คนนะคะแล้วก็เป็นนักเรียนหญิง3คนในห้องนี้มีนักเรียนทั้งหมด นะคะเด็กชาย5คนใช่ไหมคะ เด็กหญิง3คนเด็กนักเรียนชาย5คนเด็กนักเรียนหญิง3คนเราทำได้2วิธีค่ะวิธีที่1นับรวมทั้งหมดเลย นับรวมทั้งหมดเราก็จะได้1 2 3 4 5 6 7 8เราได้8นะคะใช่ไหมคะ หรือทำวิธีที่2นับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่ง สมมติครูรู้อยู่แล้วนะคะนักเรียนชายมี5คนเรานับต่อจาก5ค่ะเอา5ไว้ในใจนะคะแล้วชูขึ้นมากี่นิ้วคะ ผู้หญิงมี3คนก็เอา5ไว้ในใจชูขึ้นมา3นิ้ว นะคะเราก็นับต่อจาก5 5แล้วก็6 7 8ก็ได้8เหมือนกันใช่ไหมคะทั้ง2วิธีเอ้าบางคนบอกครูคะเอา3ไว้ในใจได้ไหมได้ค่ะรับนับต่อจาก3นะคะเอา3ไว้ในใจชูขึ้นมา5นิ้ว3แล้วก็4 5 6 7 8ก็ได้เท่าไหร่เหมือนเดิมแต่นะคะ เราเลือกทำวิธีที่เราถนัดนะคะแต่อย่างที่ครูบอกค่ะครูนิยมนับต่อนับจำนวนต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งและจำนวนที่ครูจะเอาไว้ในใจครูมักจะใช้จำนวนเยอะไว้ในใจค่ะและนับต่อให้น้อยที่สุด มาดูตัวอย่างที่2กันนะคะร้านไอศกรีมเหลือไอศกรีมช็อกโกแลต2อัน ไอศกรีมสตรอเบอรี่4อันร้านไอศกรีมเหลือ ไอศกรีมทั้งหมดกี่อันคะ อีกทีนะคะร้านไอศกรีมเหลือไอศกรีมช็อกโกแลต2อันไอศกรีมสตรอเบอรี่4อันนะคะร้านไอศกรีมเหลือไอศกรีมทั้งหมดกี่อันคะนะคะ วิธีที่1เราก็นับรวมเลยนะคะ1 2 3 4 5 6เท่าไหร่คะ2กัน วิธีที่2ถ้าเกิดครู รู้จำนวนช็อกโกแลตอยู่แล้วมี2อันใช่ไหมเอา2ไว้ในใจ นับต่อจาก2ไปอีกเท่าไหร่คะชูขึ้นมา4นิ้วนะคะชูตามจำนวนของสตรอเบอรี่4นิ้วก็นับจาก2ไปอีก4 2แล้วก็ นับต่อจาก2เลยค่ะ3 4 5 6นะคะ ก็ได้เท่าไหร่คะหรือ วิธีที่ครูชอบที่สุดและไวที่สุดนะครูจะขอแนะนำคือการนับต่อจำนวนต่อกันเนี่ยแหละแต่ครูจะนับจำนวนในใจนะคะครูก็จะต้องเอาจำนวนของสตรอเบอรี่เนี่ย ไว้ในใจสตรอเบอรี่มีทั้งหมด4อันครูก็เอา4ไว้ในใจชูขึ้นมาเท่าไหร่คะ2นับต่อจาก4 4แล้วก็5 6คำตอบก็คือเท่าไหร่เหมือนกันคะ6เหมือนกันนะคะเราก็ได้6เป็นยังไงคะไม่ยากเลยนะคะเหมือนเป็นการทบทวนนะลูกเพราะครูมั่นใจว่าตอนอยู่อนุบาลหนูคงจะได้เรียนบวกกันมาบ้างแล้ว แล้วก็ทำได้ด้วยอันนี้เรามาทบทวนกันหลังจากหยุดไปนานนะคะ ดู แบบฝึกหัดหน้า57ค่ะอันนี้ง่ายมากครูอยากให้นักเรียนลองนับกันดูนะคะเขาให้เรานับ เขาให้โจทย์มานะคะและให้เราทำหาคำตอบนะหาผลรวมผลบวกโดยใส่ในช่องสีฟ้าๆเนี่ยนะคะ อย่างอันแรกนะคะตัวอย่างเขาให้มาว่าแม่สุนัข1ตัวกับลูกสุนัข3ตัวมีสุนัขทั้งหมดกี่ตัวนักเรียนก็นับค่ะ แม่1ตัวเอา1ไว้ในใจก็ได้ใช่ไหมชูลูกสุนัขมา3ตัว1แล้วก็2 3 4เราก็ใส่4ลงไป นับจำนวนทั้งหมดนั่นเองนะคะจำนวนทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าผลบวกนะคะ ผลบวกข้อ1กบ3ตัวกับกบ2ตัวมีกบทั้งหมด กี่ตัวคะเราก็เอา3ไว้ในใจนะ นับต่อจากจำนวนเลย3นับต่อ3เอา2นิ้วขึ้นมา3ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว3แล้วก็4 5แล้วก็ใส่เลขอะไรคะ เลข5ง่ายไหม ง่ายมากเลยวันนี้งานมีแค่หน้าเดียวค่ะนักเรียนลองไปทำเอง2ข้อไม่ยากเลยนะคะ และเขาก็มี นะคะข้อสังเกตให้ดูว่าจำนวนนับ2จำนวนบวกกันเนี่ยผลบวกย่อมมากกว่าจำนวนนับแต่ละจำนวนที่นำมาบวกกัน ใช่ค่ะถ้าเกิดเราอยากรู้เราทำถูกไหม ผลบวกนะคะคำตอบตรงนี้ที่เป็นผลบวกเนี่ยมันต้องมากกว่าตัวเลขที่เป็นจำนวนที่เขากำหนดมาเนี่ย ตัวบวกเนี่ย นะคะ ต้องมากกว่า2ตัวนี้ ถ้าคำตอบมันน้อยกว่าเลขที่เขากำหนดมาให้เนี่ยตัวบวกเนี่ยแสดงว่าคำตอบผลบวกของเราผิด เพราะผลบวกมันเป็นผลรวมค่ะของเลขของจำนวน2จำนวนนะคะถ้าเกิดเอามาบวกกันมันต้องมากกว่าจำนวน2จำนวนที่เขากำหนดให้นะลูกนะ จากการเรามารู้ค่ะรู้จักเครื่องหมายบวกค่ะนักเรียนหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วเคยเขียนแล้วนะคะนี่คือเครื่องหมายบวกค่ะคล้ายๆเครื่องหมายโรงพยาบาลเลยนะลูกเนาะเครื่องเป็นเส้นนะคะเส้นตัดกัน2เส้น เส้นตัดกัน2เส้นค่ะเวลานักเรียนเขียนก็เขียนง่ายๆค่ะ เห็นไหมนักเรียนเคยเขียนแล้วนะคะอันนี้เรียกเครื่องหมายบวก เส้น ยืนตรงแล้วก็เส้นนอนแล้วก็ มันมาตัดกันเห็นไหมคะ ง่ายมากนักเรียนลองหัดเขียนดูนะคะเพราะสัปดาห์หน้าไม่ใช่สัปดาห์หน้า4 ชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนการเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ วันนี้เรารู้จักเครื่องหมายบวกก่อนนะคะเนี่ยเครื่องหมายบวกง่ายมากนะคะ แทนคำว่าบวกในคณิตศาสตร์เขาจะไม่ใช้คำว่าบอวกบวกนะลูก ใช้คำนี้บอวกบวกในภาษาไทยใช่ไหมเครื่องหมายบวกก็ใช้ในการเขียนประโยคแบบคณิตศาสตร์เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนกันมาดูตัวอย่างก่อนค่ะ นี่คือตัวอย่างค่ะนักเรียนจะเคยเห็นแล้วอย่างเช่น3บวก5เท่ากับ8 4บวก2เห็นไหมคะอันนี้อ่านว่าบวก3บวก5 4บวก2อันนี้4บวก2เท่ากับ6 3บวก5เท่ากับ8เครื่องหมายเท่ากับเราเคยเรียนแล้วนะคะ เห็นไหมมันจะอยู่ระหว่างตัวเลข2จำนวนที่นำมาบวกกันนะคะ อยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลข2จำนวนที่เรานำมาบวกกัน และผลบวกก็จะอยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะ ผลบวกก็จะอยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับ เดี๋ยวในชั่วโมงต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรายละเอียดในการเขียนประโยคสัญลักษณ์แบบนี้กันนะคะ เขียนก็เรียกว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์หรือภาษาประโยคในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จะไม่เหมือนในวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้ขอจบเรื่องของการความหมายนะคะของการบวกและการใช้เครื่องหมายบวกนะคะ เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ